ฮัลโหลฮัลโหลครับผมสุขสันต์วันหยุดนะฮะสุขสันต์วันอาทิตย์ครับผมวันนี้รามินหอมพะวงกับขวัญพนานี่ก็มีปลานะครับวันนี้เราจะทอดปลากรอบๆเลยแล้วก็ราดพริกก็เรียกว่าปลาราดพริกสามรสนะครับแหมอุปกรณ์เราก็เตรียมกันแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นผัดผักรวมนะครับวันนี้รับทาน2อย่างนะฮะผัดผักรวมมิตรก็จะมี ต่างๆนานานะฮะมีถั่วงอกมี เห็ด ครับแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
บรอกโคลี
บรอกโคลีนะครับผมอยู่ต่างประเทศนานนะฮะจำชื่อผักไม่ได้นะครับแล้วนี่ผักเขียวก็คือหมายถึงว่าคล้ายๆผักคะน้าอะไรประมาณนี้ครับ
กะหล่ำปีไม่ใช่กะหล่ำปีบรอกโคลีมันเราไม่เรียกอะไร
นะฮะ บรอกโคลีใช่ถูกแล้วล่ะ แล้วก็ยังมีผักอีก 2-3 ชนิดนะครับเป็นผักรวมมิตรนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมันแล้วนะฮะ เตรียมที่จะทอดปลาก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็ราดพริกสามรสนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาชม เกลือลงไปนะฮะ ในน้ำมันนะครับ ก็เพื่อ เวลาเราทอดปลาแล้ว เนื้อปลาจะไม่ติดกระทะนะครับผม ก็เป็นเคล็ดลับนะฮะใส่เกลือลงไปครับผมโอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ปลาลงไปนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ปลาก็ใกล้แล้วนะฮะใกล้จะสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะฮะก็คือทำ น้ำพริกราดนะครับผมสามรสนะฮะ ครับผมตอนนี้ก็เนื้อปลาก็ได้ที่แล้วนะฮะ เราก็ นำมาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ นะ นี่แหละครับ ครับผมตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะผัดน้ำพริกราดนะครับผมอ้าวแหมมาดูปลากันชัดๆหน่อย โอ้โห เนื้อกรอบได้ที่แล้วนะฮะโอเคครับผม ครับผมวันนี้เราก็ทำ เขาเรียกว่าน้ำพริกสามรสนะครับ เราก็ใส่ แบบนี้เลยนะฮะ เพื่อความสะดวกนะครับผม อันนี้คือสูตร ที่เราใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะฮะ เจนีวานะครับผม เราก็จะมีแบบนี้แหละครับ ทำไม่ยากนะฮะง่ายๆ เพราะว่าเราอย่าทำให้มันยากครับผม อ่ะ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ คลุกเคล้ากันสักครู่เดียวนะฮะ เราก็ จะนำมาราดที่ปลานะครับผม แม่ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับขั้นตอนต่อไปครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ จะ ตักราดเลยนะครับ ที่ตัวปลาเลยนะฮะ ลูกทุ่งระเบิดครัวครับผมกับรามินหอมพระวงศ์นะฮะ ขวัญพนารามิน วันนี้ขวัญพนาก็ เป็นผู้ถ่ายทำนะครับรามินก็เป็นผู้ทำนะฮะ วันนี้ เชฟกุ๊กตัวจริงเขา ดำเนินการเองเลยนะฮะ เขาเรียกว่า ปลาราดพริก ปลาทอดราดพริกสามรสครับผม นี่ฮะ จบแล้วครับผม กูดเลยนะฮะเยี่ยม ครับผมตอนนี้เราก็จะผัด ผักรวมแล้วนะครับตอนนี้เราตั้งน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่เลยครับ ตอนนี้เราก็จะคลุกเคล้านะครับผม เราใส่เครื่องปรุงไปพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ง่ายๆนะครับ อยู่บ้านวันหยุดอย่างนี้ อย่าทำของยากครับผมทำง่ายๆนะฮะ สบายๆเราใส่เครื่องปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะมีคนอร์นิดหน่อย แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ น้ำมันซอสหอยนางรมนะครับ แค่นั้นเองนะฮะไม่ยากเลยครับ แล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ผักเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟเลยนะฮะ โอเคครับผม อันนี้เราก็ตักเสิร์ฟนะครับ โอเคนะฮะ ครับผมตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปลาราดพริก ปลาทอดราดพริกสามรสนะครับ แล้วก็ผัดผักรวมมิตรนะฮะ ก็จะมีผักเขียวนะครับผมบรอกโคลีนะฮะแล้วก็ถั่วงอก แล้วก็เห็ดนะครับแล้วก็ยังมีหอมหัวใหญ่นะฮะ รวมๆกันนะครับรสชาติสบายๆตักกันเลยนะฮะเอาเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับผม ขวัญพนาแอนรามินเดี๋ยวจะทานเผื่อพี่น้องชาวไทย ทุกท่านนะครับมาอร่อยมาแซ่บด้วยกันครับผมลูกทุ่งระเบิดครัว อร่อยเหาะร่วมกันครับสวัสดีครับ